ให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโอ้พร้อมดอกทำกันทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้องมีนางรำดอกนางก่อนย้อนเข้าใจออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้องฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นก่อนสูงผ่านเอ้ย เจ้าเอ๋ย
ใครไปยืนในแถวนั้นจะจะเสียจังหวะเขาเปล่า ไป
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนะให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานผู้สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต่อ มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ้ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอตอนนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ต้องเน้นใหม่นะครับยายสมอนนะครับ
ยายสมอน
หนูนานุกกี้ แล้วก็หลิว หลิว sixty-two นะคะหลิว sixty-two นะคะแต่งตัวเสร็จหรือยังคะ เมื่อเช้ายังเขียวอยู่เลย นะน้องแอนแฟมิลี่ใช่ป่ะ แอนแฟมิลี่เรียกว่าแอนเนี่ยแอนแอดมินป่ะแอนแอดมินไม่ลำนะคะ แล้วก็ภาษา ยายฮันนี่มาหรือยังคะ ภาษามายังครับ
ภาษาไม่เห็น ภาษาไม่เห็น
มาหรือยังครับนี่นัดหมายกันป่ะเนี่ย
ไม่ได้นัดหมาย
นัดกันหรือยัง ยังไม่นัด อ๋อ ภาษามาหรือยังครับภาษา
ยัง
อ้าวอย่าห่วงกล้องนะครับอย่าห่วงกล้องนะครับอย่าห่วงกล้องไม่ต้องรับครับ
ผมลาแล้วครับทุกคนครับ ขอให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขนะครับให้ร่ำรวยทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
สาธุครับ ครับรวยกันทุกคนเลยเนาะ
มีกันทุกคนเด้อคนที่มานี่
เราไปต่างจังหวัดขึ้นเครื่องขึ้นอะไร
ตัวโน่นนะพูดมาเยอะนะครับ
ขอเชิญเลยนะครับ
ครับ
ให้รวยขอให้รวย
ครับการมีงานทำงานอยู่นั่น
เออ แค่ทำงานกัน
สาวลูกชายครับครับ
หมดแล้ว น้องน้ำมนต์
น้องน้ำมนต์อยู่ไหน
จัดแถวให้พอดีนะครับ อย่าห่างกันเกินไปนะ สองยายทำไมห่างกันจัง กองกันอยู่ โอเค โอเคกดเลยเอานั่นแหละไป ไป ระวังระวังบังเขา อย่าเยอะเลยนะบัง
น้องพลอยไม่หนู
อันไหน อันเตี้ยนี่เหรอ โอเคอย่าให้เห็นเจ้าภาพเห็นเจ้าของก็พอ โอเค
ครบแล้วใช่ไหมครับ ครบสิบหกท่านแล้วยังครับ
โอ้ยสุเทพเลย
ลำด้วยไหมครับ
ลำด้วยเลยค่ะลำลำด้วยเลย
ยังขาดใครอีกเอ่ยสิบหกท่านนะครับสิบหกท่าน
ลำด้วยเลยน้องพลอยเดี๋ยวแม่จะ
ไปข้างน้ำมนต์นะไปข้างน้ำมนต์นั่นแหละแล้วคู่กัน
ค่ะให้น้องพลอยลำด้วย
น่ารัก
อ๋อไม่
เอ่อพ่อพ่อ
จัดเออ
พ่อออฟมามาคุมเครื่องเสียงให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมจะไปทำงาน
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ซีบัคทอนพัสเบต้ากูแคน
ครบสิบหกท่านแล้วยังครับ นับมองหน้ากันหน่อยเร็ว
ทีพีสกินทีพีเซรั่มทีพีเจียวน้ำทีพีเจลล้างหน้า
ครบหรือยังครับ
ทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้เสื้อกูปริจิตด้วยนะครับของระดับเทพทองคำนะครับถึงนะครับขอบคุณท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเกินไม่เป็นไร
อะไรเดี๋ยวเกินไปเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้น้องเขาเซ็น
เออ
เดี๋ยวจะเข้าไปเกิน ด้วย
ไปแม่ไปล่ำนะ
เข้าไปได้ครับเลยเนี่ยต่อเนี่ยครับ
ไปแม่
เดี๋ยว
ไปไปล่ำข้างใน ไปเรียกลุงพล
ตอนนี้มีรำกันทั้งวันนะครับรำกันทั้งงานเย็นทั้งวันนะครับ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตฐาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโคพร้อมดอกพับกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงผ่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนากินีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต่อ มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี่ ประทับดง จำปา นี่ โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดผากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักกดเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้ ลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซอบเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
อ่ะ ก็ ขอให้เจ้าภาพนะครับ สมหวังนะครับในสิ่งที่ขอกับ องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับ ก็เป็นนางรำของ กลุ่มยาอาชินะครับต่อไป ก็มีย่าอาชิแม่พีแม่เบ้นน้องน้ำมนต์น้องพลอยนะครับแล้วก็แม่อาชิ แล้วก็แอดมินอีกห้าคนนะครับ
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ด้วยการรำโดยเจ้าภาพท่านมาเองนะคะนี่นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ